ผมชื่อรีเตช ผมศึกษาอยู่ในชั้น 11 ครับ คำถามของผมคือว่า ศาสนาทั้งหมดนั้นมีข้อจำกัดในเรื่องการแต่งกาย โดยเฉพาะกับผู้ที่เป็นสตรี แต่ว่าการแต่งกายเหล่านั้นได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าทำไมชุดบูรก้ายังคงเหมือนเดิมอยู่ ทำไมไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาด้วยหรอครับ และอีกคำถามหนึ่ง ผมขอโทษครับ ในช่วงรอมฎอนน่ะ ผมได้เห็นว่ามุสลิมทั้งหมดจะถือศีลอดกันนะครับ คุณผู้ชายคนนี้ได้กล่าวว่าโดยกับกาลเวลาที่ผ่านไป ทุกศาสนามีกฎการแต่งกายอยู่สำหรับสตรี แต่ว่าโดยกับเวลาที่ผ่านพ้นไป การแต่งกายได้เปลี่ยนแปลงไปอยู่โดยตลอด แต่ว่าทำไมสตรีมุสลิมก็ยังคงสวมใส่ชุดบรูก้าอยู่ ในเรื่องการแต่งกายแล้วน้องชายครับ ในอิสลามนั้น มีเงื่อนไขอยู่6ข้อในเรื่องการแต่งกายสำหรับผู้ชายนั้น ตั้งแต่สะดือถึงหัวเข่านั่นคือขอบเขตที่ต้องปกปิดสำหรับสตรีแล้วจะต้องปกปิดทั้งหมด ส่วนที่สามารถมองเห็นได้เพียงเท่านั้นก็คือใบหน้าและมือจนถึงข้อมือ มีนักปราชญ์บางส่วนกล่าวว่าใบหน้าก็จะต้องถูกปกปิดด้วยเช่นกัน เงื่อนไขที่เหลืออีก5ข้อนั้นเหมือนกันสำหรับชายและหญิง เงื่อนไขข้อที่2ก็คือ ชุดที่สวมใส่นั้นจะต้องไม่รัดรูปจนกระทั่งว่ามันทำให้เห็นสัดส่วน และจะต้องหลวมด้วย เงื่อนไขที่3ก็คือ มันจะต้องไม่บางจนโปร่งแสงจนสามารถมองเห็นผ่านได้ ข้อที่4คือ มันจะต้องไม่มีสีสันฉูดฉาดมากจนเป็นดึงดูดเพศตรงข้าม ข้อที่5คือ จะต้องไม่ไปเหมือนกับชุดของผู้ปฏิเสธศรัทธา และข้อที่6คือ จะต้องไม่ไปเหมือนกับชุดของเพศตรงข้าม นี่คือเงื่อนไขพื้นฐาน6ข้อ และแม้แต่เงื่อนไขทั้ง6ข้อที่ก็ยังได้ถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์อื่นเช่นเดียวกัน ถ้าคุณได้อ่านคัมภีร์ไบเบิลดู ได้มีกล่าวไว้ในบทเฉลยพระธรรมบัญญัติบทที่22ข้อที่5ได้มีกล่าวไว้ว่า อย่าให้ผู้หญิงสวมใส่สิ่งที่เป็นของผู้ชาย และอย่าให้ผู้ชายคนใดคนหนึ่งสวมใส่เสื้อผ้าของผู้หญิง เพราะทุกคนที่กระทำเช่นนั้นก็จะเป็นที่สะอิดสะเอียน ยังได้มีกล่าวไว้อีกในไบเบิลในบทที่1ทิโมธีบทที่2ข้อที่9ว่าฝ่ายพวกผู้หญิงก็เหมือนกัน ให้แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยพร้อมด้วยความรู้จักละอาย และความมีสติสัมปชัญญะพวกเขาจะต้องไม่ประดับกายด้วยเครื่องทองและไข่มุกหรือเสื้อผ้าราคาแพง ยังได้มีกล่าวไว้อีกนะครับใน1โครินธ์ บทที่11ข้อที่5ถึง6ว่าผู้หญิงทุกคนที่กำลังอธิษฐานถ้าไม่คลุมศีรษะ ก็ควรที่ต้องโกนศีรษะไป ไม่มีโองการไหนของคัมภีร์อัลกุรอานหรือหะดีษเลยนะครับที่บอกว่าสตรีใดที่ไม่คลุมศีรษะนั้นก็ควรจะต้องไปโกนศีรษะไปเลย แต่ว่าไบเบิลนั้นมีความเข้มงวดมากกว่า ไบเบิลนั้นมีความเข้มงวดมากกว่าอัลกุรอานเสียอีกครับ โดยบอกว่าสตรีที่อธิษฐานที่ไม่ยอมคลุมศีรษะนั้น ศีรษะของนางควรที่ต้องถูกโกนออกไปเลย สิ่งเดียวกันในคัมภีร์ฮินดู ถ้าคุณได้อ่านคัมภีร์ฮินดูได้มีกล่าวไว้ในรามายณะ ว่าเมื่อปสุรามเมื่อเขาได้มาหาราม เขาได้บอกกับภรรยาของเขาสีตาว่านี่คือผู้อาวุโสของเธอ จงลดสายตาลงต่ำและจงรักษาความสุภาพเอาไว้ถ้าคุณได้อ่านดูยังได้มีกล่าวไว้ในอีกฤกเวทเล่มที่10บทที่85ข้อที่30ได้มีกล่าวว่า สตรีใด ที่ได้สวมใส่ชุดของผู้ชายถือว่าหล่อนนั้นสกปรกหล่อนจะต้องไม่สวมใส่ชุดของผู้ชาย นอกจากนั้นยังได้มีกล่าวไว้ในฤกเวทเล่มที่8 ว่าพระพรหมนั้นได้สั่งให้สตรีนั้นจะต้องคลุมหัวศีรษะของนาง ดังนั้นทั้งคัมภีร์ฮินดูคัมภีร์ของคริสต์คัมภีร์ของมุสลิม ได้กล่าวถึงเรื่องความสุภาพได้กล่าวถึงการคลุมศีรษะโดยกับกาลเวลาที่เปลี่ยนไปผมเห็นด้วยกับคุณครับคริสต์ในตอนนี้ คุณเห็นได้เฉพาะในแม่ชี ที่คลุมศีรษะพวกเขาถูกเรียกว่าเป็นผู้ทรงธรรม แต่ถ้าสตรีมุสลิมคลุมศีรษะของพวกนางพวกนางกลับถูกเรียกว่าเป็นผู้ที่ถูกกดขี่ทำไมสองมาตรฐานครับ ถ้าคุณเห็นแม่ชี ปกปิดอย่างดี ดังนั้นถ้าคุณดูภาพของพระนางแมรี่คุณได้เคยเห็นรูปภาพของพระนางแมรี่ไหมครับเหมือนกับสตรีมุสลิมเลยครับและนางก็คือสตรีมุสลิมมาสตรีมุสลิมนั่นเองปกปิดอย่างดีทั้งหมด เพียงแค่ เห็นใบหน้า สิ่งที่ผมเห็นด้วยกับคุณก็คือถ้าคุณยึดอยู่กับเงื่อนไขทั้ง6ข้อนี้ สไตล์ ลักษณะของ ฮิญาบ บุรกาอบายานั้นได้เปลี่ยนไป ตามใดที่คุณได้ปฏิบัติตามกฎทั้ง6ข้อของอิสลาม โดยคุณได้เปลี่ยนจากสีดำไปเป็นสีน้ำเงินเป็นสีน้ำตาลก็ไม่มีปัญหาครับ ตราบใดที่คุณไม่ได้ฝ่าฝืนข้อใดจาก6ข้อดังนั้นคุณจะเห็นสไตล์ใหม่ๆของฮิญาบครับ แต่ถ้าว่ามีบุรกา บางประเภทที่ตามแฟชั่นเปลี่ยนสไตล์ไปมากจนไปฝ่าฝืนกฎของอิสลาม ได้มีแบบใหม่ๆที่มีสีสันแวววาวออกมาดึงดูดเพศตรงข้ามนั่นก็ถือว่าฮารอมมิฉะนั้นแล้วถ้าคุณต้องการสวมสีแดงสีดำก็ไม่มีปัญหา คนคิดกันไปว่าจำเป็นจะต้องใส่สีดำไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำครับ ถ้าคุณใส่สีดำคุณก็อาจจะซักชุดบุรกาอาทิตย์ละครั้ง ถ้าคุณใส่สีขาวคุณก็อาจจะต้องซักทุกวันคุณเป็นคนเลือกเอาเองครับ คุณใส่สีขาวคุณซักทุกวันคุณใส่สีดำคุณซักอาทิตย์ละครั้งคุณเป็นคนเลือกเอาเอง ตราบใดที่มันไม่ไปฝ่าฝืนกฎข้อใดจากหกข้อของฮิญาบดังนั้นปล่อยให้มีแบบใหม่ๆของฮิญาบออกมาตราบใดที่มันไม่ได้ไปฝ่าฝืนกฎคุณก็ได้รับอนุญาตครับแต่ มันจะต้องสุภาพแต่มันสุภาพแล้วนั่นก็เป็นที่ยอมรับได้ครับ คำถามที่สองที่ว่าคุณเห็นผู้คนได้ถือศีลอดกันในเดือนรอมฎอนเมื่อพวกเขาถือศีลอดกันในตอนกลางวันพอตอนกลางคืนมาพวกเขาก็จัดเลี้ยงกันเลย และผมต้องขอบคุณที่คุณได้ถามคำถามนี้ครับ ทำไมเราจึงถือศีลอดกันอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์บทที่2องค์การที่183ว่าการถือศีลอดนั้นได้ถูกกำหนดแก่เจ้าเหมือนกับที่มันได้ถูกกำหนดมาให้ผู้คนก่อนหน้าเจ้าเพื่อว่าเจ้าจะได้เรียนรู้การอดกลั้นคุณจะได้เรียนรู้การตักวา และในวันนี้วิทยาศาสตร์ได้บอกเราให้รู้ว่าถ้าคุณสามารถควบคุมความหิวของคุณได้คุณก็สามารถควบคุมความต้องการของคุณได้เกือบทั้งหมด ถ้าคุณสามารถถือศีลอดได้คุณก็จะสามารถควบคุมความต้องการอื่นๆของคุณได้แต่ผมเห็นด้วยคุณว่าถ้าไม่ใช่ทั้งหมด แต่มุสลิมหลายๆคนแต่คุณจะบอกว่าเป็นส่วนใหญ่ด้วยผมก็จะถือว่าไม่เป็นไรที่จะเห็นด้วยกับคุณที่ว่าพวกเขาถือศีลอด และเมื่อเราละศีลอดพวกเขาก็จะเลี้ยงฉลองกัน และนั่นเป็นการทำลายเป้าหมายผมเห็นด้วยกับคุณและพวกเขาหลายคนทำให้กลางวันเป็นกลางคืนกลางคืนเป็นกลางวัน พวกเขานอนหลับกันทั้งวัน แต่เล่นคริกเก็ตกันตลอดทั้งคืน ในอินเดียคริกเก็ต ดังนั้นแล้วคุณจะต้องใช้ชีวิตตามปกติ ปกติเหมือนทั่วไป คุณต้องทำอิบาดะห์ให้มากกว่าเดิม สักการะพระเจ้าให้มากกว่าเดิม ดังนั้นแล้วโดยปกติเมื่อคุณถือศีลอด เมื่ออาหารของคุณก็จะลดลงไปด้วย แต่คุณทำไม่ถูกต้องก็จะมีปัญหา แต่ถ้าคุณทำถูกวิธี ก็จะมีประโยชน์ทางการแพทย์ที่หลากหลายเลยทีเดียวสำหรับการถือศีลอด คุณสามารถไปดูวิดีโอเทปของผมได้ และผมยังได้บรรยายไว้ 64 ตอนในเรื่องการถือศีลอด ซึ่งมีในเดือนรอมฎอน และอินชาอัลลอฮ์คุณสามารถดูมันได้ มีประโยชน์อันหลากหลายในการถือศีลอดหวังว่าน่าได้ให้คำตอบแล้วนะครับ